หากคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนที่เงียบสงบ ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่น และเต็มไปด้วยพันไม้ใกล้พื้นเมือง สวนวลัยรุกขเวช ณ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คือจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ สวนวลัยรุกขเวชนั้น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ไม่เพียงเป็นแหล่งเรียนรู้และวิจัยด้านพันไม้พื้นเมือง แต่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เปิดให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดค่ะ
หนึ่งในกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเยือนที่นี่ คือ การพายเรือคายัค ที่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกา ด้วยค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย นักท่องเที่ยวจะได้สนุกสนานไปกับการพายเรือชมธรรมชาติรอบสวน และไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเส้นทาง ให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติอย่างอุ่นใจ
นี่คือบรรยากาศตอนพายเรือคายัคค่ะ ถ้าไปช่วงประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็น ก็จะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นภาพบรรยากาศภายในสวนรุกขเวชค่ะ บรรยากาศร่มเย็นเหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆไปเลยค่ะ
สวนวลัยรุกขเวชสถานที่ที่ผสานความรู้ ความสงบ และธรรมชาติไว้อย่างลงตัว หากมีโอกาสอย่าลืมมาเยี่ยมชมและสัมผัสบรรยากาศดีๆที่นี่ด้วยตัวคุณเองนะคะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วพบกันที่สวนวลัยรุกขเวชค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรานะคะ